สวัสดีครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวตั๋วรถไฟแบบใหม่กันนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไร สำหรับตั๋วรถไฟแบบใหม่นะครับ ไซส์จะเท่ากับบัตรประชาชนเลยครับ ก็คือเก็บเข้ากระเป๋าตังค์ง่ายๆ สบายๆนะฮะก็จะระบุข้อมูลครับ จะมีประเภทขบวนรถนะครับ สถานีต้นทางว่าขึ้นกี่โมงอย่างนี้คือดอนเมืองนะครับ ออก2ทุ่ม23เชียงใหม่ถึง8โมง40นาทีเป็นขบวนรถด่วนพิเศษที่ 13 นะครับ ชั้น 2รถนอนปรับอากาศ ตู้ที่ 2 เลขที่นั่ง 10 และเป็นเตียงล่างนะครับ ราคา 833 บาท เดินทางวันที่ 8 พฤศจิกายนครับ ส่วนข้างบนนั้นก็จะเป็นรหัสตรวจสอบเฉยๆนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมัน แล้วเวลาตรวจตั๋วเนี่ยเขาก็จะใช้ QR code ตรวจตั๋วแบบนี้ครับ ตั๋วรถไฟใหม่นะครับก็จะเริ่มใช้สำหรับการเดินทางวันที่ 18 ธันวาคมเป็นต้นไปครับ ส่วนในช่วงนี้ถึง 17 ธันวาก็ยังเป็นตั๋วเก่าแบบนี้อยู่นะครับ ใครที่อยากจะเก็บไปที่ระลึกเก็บได้เลย เพราะจะยกเลิกแล้วครับ